ดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ นี่วันนี้มาอู่ต่อเติมซับครับนี่ ช่างก็เริ่มแรปลายแล้วนะครับนี่ ลายครับของ FC น้ำยืนนะครับนี่รถก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ คันต่อไปก็มีเจ้าของแล้วนะตานะ
มีแล้ว
โอ้คันต่อไปนาจะรวยนะครับมีเจ้าของแล้ว
ตอนนี้เพิ่งแรปลายแต่ยังไม่ได้แกะ
แรปลายครับแค่แรปลายยังไม่ได้เกะครับสีสันอาจจะดูยังไม่เป็น
ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ยังไม่เป็นเส้นเป็นชิ้นเป็นอันครับนี่ ต้องรอให้แกะลายออกก่อนครับถึงจะเป็นเส้นครับนี่ ครบสียังจะไปนี่ สีก็น่าจะลงยังไม่ครบเนาะ
สีนี้แล้วก็ดำ สีเดียว
นี่ครับสีก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ ช่างก็เรียบลายแล้วครับนี่ เหลือแต่หัวครับหัวก็ยังเหลืองอยู่ หัวยังไม่ได้ติดลายครับนี่ นี่ครับ ไอ ของนายจะรวยรอแป๊บครับคันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ นี่ผมให้ดูครับที่ช่างเขาเรียบลายครับนี่ นี่ครับช่างประสบการณ์10 กว่าปีแล้วครับนี่ แป๊บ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 อย่างเราเนี่ยทำไม่เป็นนะครับนี่ ช่างแกประจำแล้วครับนี่ลาย ดูบ่อยๆครับเผื่อ FC อยากทำเอง นี่ครับ ดูครับดูครับนี่ ประสบการณ์ล้วนๆครับนี่เห็นแต่ฉีดอย่างนี้ครับรอตอนแกะออกมาครับสวย เขาก็มีเส้นมีช่องของมันอยู่นะครับนี่ไม่ใช่ว่ายิงมั่วซั่วครับ เขาติดกระดาษกาวไว้แล้วครับยิงตามช่อง รอดูตอนแกะครับพรุ่งนี้แกะได้ไหมช่างเนี่ย
แกวันนี้แหละ
โอเควันนี้แหละครับเนี่ยเดี๋ยวรอดูตอนแกะนะครับนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับนี่ช่างกำลังแรปลายอยู่ครับ เดี๋ยวแกะตอนแห้งๆให้ดูนะครับนี่อดใจรออีกแป๊บเดียวครับ ใครสนใจต่อจากนาตะหลวยติดต่ออู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์ยินดีให้บริการเลยครับ เพราะว่าคันต่อไปครับ FC นายจรวยจองแล้วนะครับเนี่ยต่อจากคันนี้ครับน้ำยืนครับ อุบลราชธานีเหมือนกันเลยนะครับนี่ ขอบคุณครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ ช่างก็กำลังเร่งมือเลยครับอันนี้ก็เย็นแล้วครับนี่ เกือบจะ6 โมงแล้วครับนี่ช่างก็กำลังไล่เก็บงานให้อยู่ครับ เร่งครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูตรงข้างหลังนะครับนี่ข้างหลังก็ลายก็จะประมาณนี้เลยครับนี่เดี๋ยวช่างจะแกะให้ดูวันนี้เลยครับ เพราะว่าแรปแต่เช้าแล้วครับนี่ นี่ครับลายก็จะประมาณนี้เลยครับลวดลายครับนี่ รอแป๊บหนึ่งครับ นี่ช่างก็เริ่มแล้ว เอาข้างหลังก่อนมั่งช่างนี่
เดี๋ยวเก็บจำกันเป็น
โอ้แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว แป๊บเดียวครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูตอนแกะลายนะครับนี่รอแป๊บครับ
ถ้าใหญ่มันแข็งมัน อย่างนี้ไม่ได้
นี่ช่างก็กำลังแรปลายยังไม่เสร็จนะครับนี่ ลงสีดำต่อครับลวดลายสีสัน ไม่ใช่ทำง่ายๆครับไม่ใช่ทำสีเดียวนะครับนี่ หลายสีครับนี่ เพราะตรงนี้ก็1 2 3 4 5 สีแล้วครับนี่ ไม่รวมสีเส้นครับสีเส้นเป็นสีเหลืองนะครับนี่ เดี๋ยวรอตอนแกะออกมาก็จะเห็นสีเหลืองครับ ไอตอนแรกใครดูคลิปแรกๆก็ตกใจนึกว่ารถสีเหลืองเจ้าของรถตกใจไม่ใช่นะครับนี่ ตาฝากบอกว่าติดแล้วนายจะรวยวะ คุยกันตั้งนาน
เกือบจะไม่ได้เป็นโล
เกือบจะไม่ได้เป็นดองกันแล้วอันนี้เป็นดองกันเรียบร้อยแล้วครับดิ เรื่องของมันไม่ต้องห่วง <laughs> นี่ครับขอบคุณครับ FC นายจรวยครับนี่ให้ความไว้วางใจอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับนี่ ครับรอแป๊บเดียวครับนี่คันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ ช่างก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่เกือบจะไม่ได้เป็นดองกันแล้วนายจรวย จีบกันหลายเดือนอยู่ครับนี่
แต่ดูหัวเราะได้
<laughs> จีบกันหลายเดือนครับ ได้เสียกันวันก่อนนี่แหละมั้ง <laughs> ไม่เป็นไรก็นี่แหละก็เรื่องรถนี่แหละมัน นี่ครับ นี่ครับดูครับ ถ้าเราไม่เคยทำก็ไม่ถูกนะครับนี่รอดูครับตอนนี้อาจจะดูรูปไม่ออกครับรอดูตอนแกะลายนะครับนี่ ตอนนี้อาจจะดูไม่เป็นรูปเป็นร่างครับรอดูตอนแกะครับนี่ สีสันครับ ไม่ใช่ว่ายิงมั่วๆนะครับนี่ ดาดกาวเราติดไว้หมดแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะแบ่งเป็นช่องเป็นวรรคเป็นนี่เลยครับนี่ เดี๋ยวรอดูตอนแกะครับแป๊บเดียวครับ นี่ครับเหลืออีกสีหนึ่งนะครับตอนแรกนึกว่ามีแค่นั้นครับนี่ช่างเพิ่มสีดำมาครับ เอาแบบสวยๆจุกๆเลยครับนี่ช่างบอก
แกะได้เลย
ฮะแกะได้เลย
แกะได้เลยเดี๋ยวขึ้นบนนะโอเคตรงนี้
นั่น เดี๋ยวให้ตาแกะให้ดูครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย นี่ครับดูชมหน้าเจ้าของอู่นี่จะได้ออกทีวีแล้ว
อย่าถ่ายหน้า อย่าถ่ายหน้าข่อย
โอ้อย่าถ่ายหน้าข่อย กลัวนี่ครับนี่ เดี๋ยวนี่ครับ
คนประวัติไม่ดี เนี่ยสีเหลืองเห็นแค่นี้เอง
เพื่อ นั่นแหละนี่สีเหลืองทั้งคันที่พ่นไว้นะครับนี่จะเห็นแค่นี้เองครับตรงเส้น นี่
โอ้
อย่าสั่นอย่าสั่น
ไม่ได้ถอนเนาะ
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นให้ดูนะ ไอตอนที่ลุกมาเมื่อกี้นี่
ไหนบอกว่าไม่ได้ถอน
นี่โอ้ดูครับนี่แบ่งช่องแบ่งวรรคแบ่งเว้นเรียบร้อยครับนี่ครับ
เนี่ย เริ่มเห็นลายแล้ว
เริ่มเห็นลายไอตอนนี้ นี่ครับดูครับนี่ แต่คนห่วงโอ้สุดยอดมันยอดมากเลย ดูครับนี่ดูครับนี่ นี่ดูครับนี่เป็นรูปเป็นร่างมาแล้วครับตอนแรกก็ดูไม่ออกเลยนะครับนี่ เดี๋ยวลง เงาไปปั๊บนี่แจม
ลุย
นี่ครับดูครับ ดูตอนแรกดูมองไม่ออกเลยครับ นี่ ดึงลายขึ้นมาบอกสวย ถ้าใครสนใจคันต่อไปจากนายฉลวยครับรีบเลยนะครับ อู่ต่อเติมทรัพย์นี่หาคันซีมารองรับ หลายคันเลยครับนี่ เมื่อวานก็เพิ่งไปเอามาอีกคันหนึ่งครับนี่ ของเราทำได้ทีละคันนะครับ เพราะว่าช่างเรามีคนเดียว ถ้าใครอยากใช้รถก่อนเกี่ยวข้าวครับ ติดต่อทางอู่ต่อเติมทรัพย์ไวๆเลยนะครับ เพราะว่า คันหลังติดของนายจรวยแล้วครับนี่ต่อจากนายจรวยครับนี่ คาดว่าได้ก่อนเกี่ยวข้าวแน่นอนครับ ไม่ได้บีบช่างนะครับ
แต่เร่งหน่อยนึง
<laughs> ข้าวก็เริ่มแดงๆแล้ว <laughs>
ไม่บีบนะ
แต่ช่างก็ ทำได้ครับนี่
ไม่บีบนะแต่เร่งหน่อยนึง
แต่ช่างก็ทำได้อยู่แล้วครับนี่ไม่ต้องห่วง นี่ครับดูสีครับนี่ดูครับ ถ้า FC น้ำยืนถูกใจครับกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับนี่ให้บอกผมด้วยว่าFC น้ำยืนครับนี่ เลยครับ
อามก็ไม่มาแกะได้ดีนะ
นี่นะครับสีเหลืองก็จะออกแค่นี้ครับที่พ่นไว้ทั้งคันครับนี่ออกแค่เส้นครับนี่ เราตีเป็นเส้นเฉยๆครับสีเหลือง ดูครับนี่ นี่ครับเขาแรปลายเขาทำกันแบบนี้นะครับหกล้อหกล้อเหมือนกันนะครับนี่เขาก็ติดแบบนี้แหละครับนี่ แล้วแต่เราจะเอาลายแบบไหน นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ครับนะฮะ ลายก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ถ้าใครสนใจคันต่อไปต่อจาก นายจรวยครับรีบเลยนะครับนี่
เราแค่ได้
ดูครับเดี๋ยวดูตรงราวครับเด็ด มองไม่ออกเลยนะครับนี่ พอเกะไปครับคอยดูนะครับนี่ นั่น เริ่มออกแล้วครับนี่ ดูครับนี่ ดูครับลายนี่ นี่เลยครับ นี่ดูครับดูครับนี่ นี่เป็นลวดลายแล้วครับ ตอนแรกมองไม่ออกนะครับนี่ ดึงลายออกปั๊บนี่ แวบ เป็นช่องเป็นช่องเลย สวยเลยคราวนี้ นี่ดูครับนี่ ลายก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ของ น้ำยืนครับนี่ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ